สวัสดีครับ วันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อมอบความรู้สาระดีๆให้กับเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็จะมารีวิว อุปกรณ์นะครับ ที่ใช้ในชีวิตประจำวันให้เพื่อนๆรับชมนะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะรับชมนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ หรือถ้าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดสั่นกระดิ่งนะครับ หรือถ้าใช้ง่ายที่สุดนะครับ ก็กดติดตามนะครับ ที่ปุ่มติดตามที่มุมจอด้านล่างได้เลยนะครับ เวลาช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ อัปโหลดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ จะเด้งมาให้เพื่อนๆรับชมเป็นคนแรกๆเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็มีอุปกรณ์ ที่วางอยู่ตรงหน้านะครับ ให้เพื่อนๆรับชมนะครับ เขาเรียกว่าชุดปิกนิกขนาดพกพานะครับ อันนี้เป็นชุดปิกนิกขนาดพกพาเซตหกชิ้นนะครับ ก็เหมาะสำหรับ ที่เพื่อนๆจะพกพาไปแคมปิ้งนะครับ หรือว่า ออกไป ปิกนิกนะครับ นอกบ้านนะครับ ก็เพียงหิ้ว กล่องนี้ไปนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ ถ้วยจานชามนะครับ ช้อนส้อมนะครับเบ็ดเสร็จเลยนะครับ อยู่ภายในนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆก็ซื้อมาในราคา สองร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับ จากแอปช้อปปิ้งนะครับทั่วๆไปนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะแปะลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆด้านล่างคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ จะมารีวิวให้เพื่อนๆรับชมนะครับ แล้วก็จะเปิดให้เพื่อนๆชมเลยครับว่า ด้านในนะครับ ชุดปิกนิกขนาดพกพาเซตหกชิ้นนะครับ ด้านในประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ เอาละครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็จะเปิดให้เพื่อนๆชมนะครับ วิธีการเปิดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องในรูปแบบลักษณะนี้นะครับ น้ำหนักไม่มากครับ ประมาณ ไม่ถึงครึ่งกิโลกรัมนะครับ ก็เป็นลักษณะกล่องพลาสติกนี่นะครับ ใสแบบนี้จะมีหูหิ้วนะครับ นะครับสำหรับความกว้างและความยาวของกล้องนะครับ จะมีความกว้างอยู่ที่ สิบแปด เซนติเมตรนะครับ ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบหก เซนติเมตร และสูง สิบเจ็ด เซนติเมตรนะครับ เนี่ยครับ ตอนแรกมานะครับ ก็จะเป็นพลาสติกซีลมาเลยนะครับ อย่างนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆก็เปิดเช็คของด้านในไปแล้วนะครับ ก็เลย อยากจะให้เพื่อนๆรับชมนะครับว่า มันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เผื่อเพื่อนๆนะครับ จะซื้อ เหมือนช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ แล้วก็จะได้ นำไปใช้ได้นะครับ เพราะว่าช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ลองแล้วนะครับ ก็ชุดนี้โอเคนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยครับ นี่ครับ การเปิดก็คืองัดขึ้นนะครับ นี่นะครับ มันจะมีตัวล็อก เหมือนลัง กระติกน้ำแข็งทั่วไปนะครับ นี่นะครับ พอเราเปิดออกมานะครับ สิ่งแรกที่เราเห็นเลยนะครับ ก็จะมีถ้วยนะครับ และจานนะครับ นี่นะครับ ก็ซ้อนกันอยู่แบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะแยกออกมาก่อนนะครับ อ่าอันนี้เป็นถ้วยนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นจานนะครับจำนวนหกใบนะครับ ถ้วยหกจานหกนะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับก็จะเป็นแก้วน้ำนะครับ อันนี้เราเก็บกล่องไปก่อนนะครับ ทางในกล่องก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ อันนี้เป็นแก้วน้ำนะครับ ก็จะมีหกใบเหมือนกันนะครับ ขนาดกำลังเหมาะเลยนะครับแล้วก็มีความแข็งนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ส้อมนะครับก็จะมีมาหกเหมือนกันนะครับแล้วก็ช้อนก็จะมีทั้งหมดหกชิ้นเหมือนกันนะครับ นี่นะครับภายในกล่องนะครับก็จะมีอุปกรณ์อยู่เท่านี้นะครับเดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับจะมาบอกรายละเอียดให้เพื่อนๆรับชมนะครับว่ามันมีขนาดและความกว้างเท่าไหร่นะครับ เอาละครับหลังจากที่เราแกะออกมาให้เพื่อนๆชมแล้วนะครับว่าภายในกล่องนะครับมีอุปกรณ์อยู่เท่านี้นะครับเดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับจะบอกรายละเอียดให้นะครับว่า เจ้าชุดปิกนิกพกพานี่นะครับ เซตหกชิ้น มีแบบไหนบ้างนะครับสำหรับชุดปิกนิกพกพานะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมดสี่แบบนะครับ ก็จะมีสีฟ้านะครับสีเทาสีชมพูแล้วก็สีขาวนะครับแต่ว่าแต่ละแบบนะครับจะมีสองลายนะครับสำหรับช่างประปาฉบับบ้านๆเลือกมานะครับก็จะเป็นลายลีลาคุมะนะครับที่เพื่อนๆเห็นนะครับก็จะเป็นลายแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะครับเดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะขึ้นรูปไว้ให้เพื่อนๆชมนะครับว่ามีแบบไหนบ้างหรือว่าเพื่อนๆจะเข้าไปชมใน ร้านนะครับที่ช่างประปาซื้อนะครับก็จะเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยนะครับว่าจะมีสีไหนลายไหนนะครับถูกใจเพื่อนๆแบบไหนนะครับก็สามารถเข้าไป ชมในร้านได้เลยนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับจะมาบอกรายละเอียดเกี่ยวกับชุดนี้นะครับว่าขนาดจานช้อนหรือว่าถ้วยนะครับมีขนาดเท่าไหร่นะครับ สำหรับถ้วยนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับมีทั้งหมดหกใบนะครับในชุดก็จะมีมาให้นะครับ ถ้วยนะครับจะมีความกว้างนะครับความกว้างของถ้วยนี้นะครับจะอยู่ที่สิบแปดเซนติเมตรนะครับลึกจะอยู่ที่สี่เซนติเมตรนะครับ แล้วก็บริเวณใต้ตูดถ้วยนะครับ ก็จะเขียนอยู่นะครับว่า มีความจุอยู่สี่ร้อยหกสิบมิลลิลิตรนะครับ นะครับสำหรับถ้วยนะครับก็ใช้งานได้นะครับช่างประปาฉบับบ้านบ้านก็ไปลองมาหลายที่แล้วนะครับ มาถึงจานนะครับก็จะมีจำนวนหกชิ้นเหมือนกันนะครับ ส่วนจานนะครับก็จะมีความกว้างเท่ากับถ้วยนะครับอยู่ที่สิบแปดเซนติเมตรนะครับแต่ความลึกจะอยู่ที่สองเซนติเมตรนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเขียนระบุไว้ว่า สามารถจุได้สองร้อยสามสิบมิลลิลิตรนะครับ สำหรับถ้วยนะครับเออสำหรับจานนะครับ ส่วนแก้วน้ำนะครับก็จะมีมาทั้งหมดหกใบนะครับ นี่นะครับ จะมีความกว้างอยู่ ของปากแก้วนี้นะครับอยู่ที่แปดเซนติเมตรนะครับลึกจะอยู่ที่ แปดจุดห้า เซนติเมตรนะครับขนาดขนาดกำลังพอดีมือเลยนะครับ ด้านในนะครับด้านด้านหลังนะครับก็จะเขียนว่า มีความจุอยู่ที่สามร้อยมิลลิลิตรครับสามารถใส่น้ำได้สามร้อยมิลลิลิตรครับ ก็ค่อนข้างแข็งนะครับ ใช้งานได้ดีเลยนะครับ และอันนี้จะเป็นส้อมนะครับก็แข็งน่าดูนะครับใช้งานได้เลยนะครับไม่อ่อนยบย่ามนะครับเหมือนช้อนที่ว่า เราซื้อตามเซเว่นทั่วไปนะครับอันนี้จะค่อนข้างแข็งเลยนะครับจะมีความยาวอยู่ที่สิบหกเซนติเมตรนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นช้อนนะครับ ยาวเท่ากับส้อมนะครับสิบหกเซนติเมตรเหมือนกันนะครับ เอาละครับหากเพื่อนๆสนใจนะครับก็สามารถเข้าไปดูในลิงก์ที่ช่างประปาฉบับบ้านๆแปะไว้ได้เลยนะครับ ก็จะมีขายอยู่หลายสีนะครับสี่สีแปดแบบนะครับ ก็เพื่อนๆเข้าไปชมได้นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับก็นำไปใช้งานจริงนะครับก็โอเคเลยนะครับไม่ต้องพกถ้วยจานชามช้อนไปนะครับ แล้วก็ภายในกล่องนี้นะครับก็ยังสามารถบรรจุ มีดหรือที่คีบ เวลาเราไปปิ้งย่างได้เลยนะครับก็กล่องมันจะมีเนื้อที่เหลือนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็น น้ำยาล้างจานที่ล้างจานอะไรนะครับเราก็สามารถใส่เข้าไปได้เลยนะครับเบ็ดเสร็จอยู่ในชุดเดียวกันนะครับสะดวกนะครับ สำหรับวันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับก็ต้อง ลาเพื่อนๆไปด้วยเวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคราวหน้านะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับจะนำอุปกรณ์อะไรนะครับมารีวิวให้เพื่อนๆรับชมนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ติดตามรับชมนะครับและ กด ตุ่มติดตามนะครับหรือไม่ก็กดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ช่างประปาฉบับบ้านๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ